สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับน้องแอ้มชลธิชาทุกท่าน และก็เพื่อนๆ FC ที่น่าฮักทุกท่านค่ะ คลิปนี้คุณแม่บ่ได้มาแจ้งคิวงานน้องแอ้มชลธิชาค่ะ คลิปนี้เฮามาเว้าถึงน้องแอ้ม เอิ้นว่าขอเว้าถึงน้องแอ้มก็แล้วกันเนาะค่ะ มาเว้ามาคุยกันค่ะ เมื่อคืนนี้ที่งานวัดเทพนรรัตน์ ลูกสาวหล่าแอ้มน้อย ตาฮักบ่ค่ะพี่น้อง ทรงผมตะมุตะมิอีกแล้วค่ะ คุณแม่เบิ่งจากไลฟ์สดคือกันเนาะค่ะ เมื่อคืนนี้ เบิ่งแล้วก็อิจฉาแฟนคลับเนาะค่ะ ที่อยู่หน้าฮ้าน เป็นตาม่วนแฮงค่ะ งานนี้ไผไปก็ได้ม่วน ได้บุญไปพร้อมค่ะ พี่น้องชาวสมุทรสาครให้การต้อนรับน้องแอ้มชลธิชาอย่างอบอุ่น ดีใจกับน้องหลายค่ะ บ่ว่าสิไปแสดงจังหวัดใด FC แฟนคลับก็ฮักก็หอมทุกงานเนาะค่ะ เมื่อคืนนี้ลูกสาวหล่าแอ้มน้อย มีคนมาหอมเด้ค่ะพี่น้อง แต่เป็นผู้หญิงค่ะ เป็นสาวสวยดอกว่า บ่ต้องตกใจเด้อค่ะ หลังจากน้องแอ้มชลธิชาลงจากเวที พี่น้อง FC แฟนคลับ รอเข้าคิวถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก คิวหลายแฮงค่ะพี่น้อง งานนี้คุณแม่กะบ่ได้ไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งด้วยตัวเองเนาะค่ะ แต่คุณแม่ก็เบิ่งจากคลิปวิดีโอของหลายๆ ท่าน ที่เพิ่นได้บันทึกมาให้ชมเนาะค่ะ เมื่อคืนคุณแม่ก็นอนดึกค่ะ ทั้งเบิ่งไลฟ์สด ทั้งเปิดคลิป เอิ้นว่าแทบสิบ่นอนก็ว่าได้เนาะค่ะ หลังจากงานเมื่อคืนนี้แล้ว มื้อนี้น้องแอ้มพร้อมทีมงานก็คงสิได้พักผ่อน หรือว่าไปเที่ยวแหน่นิดๆ หน่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ก็พักผ่อนหย่อนใจไป เพราะว่าวันที่ 18 คือมื้ออื่นนี่เนาะค่ะ ต้องมาขึ้นเวทีแสดงที่งานบวชจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งคุณแม่ก็ได้แจ้งคิวงานไปแล้วเนาะค่ะ ในคลิปที่แล้ว ช่วงนี้น้องแอ้มก็สิเดินทางจากสมุทรสาครย้อนมาบางปะกง จากบางปะกงเข้ากรุงเทพฯ จากกรุงเทพฯ มาต่อที่นครนายก แล้วก็ยังสิต้องย้อนเข้ากรุงเทพฯ อีกเนาะค่ะพี่น้อง เอิ้นว่าวกไปวนมา ก็เป็นตาเมื่อยตาล้าอยู่คือกันเนาะค่ะ การเดินทางเนาะ แต่มันก็เป็นงานเป็นหน้าที่คือว่าเนาะค่ะ แม้นสิเมื่อยล้าปานใด แอ้มน้อยก็ยิ้มสู้ สุดยอดหลายค่ะ แอ้มน้อยของเฮาเก่งอยู่แล้วเนาะ คลิปนี้คุณแม่ก็มาเว้าหรือว่ามาเม้ามอยสู่กันฟังเนาะค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กำลังใจคุณแม่แหน่เด้อค่ะ ไว้คลิปหน้าคุณแม่สิมาแจ้งคิวงานน้องแอ้มคิวต่อไปให้ทราบกันค่ะ